ขายังแรง
ดีแล้ว
ทางเข้าโรงเรียนเมืองอาง
โอ้ดูเนี่ยพ่อก็พูดตายแล้วคันนั้นลูกไก่
นะบาสตามผมไม่ทันจะได้จะได้ตามรอยได้ตามร่องได้นะบาสเอ้ยอ่านา
ไหวไหมวะ
หนึ่งสองฮึบเอาหนึ่งสองฮึบ
ลูกบาสอ่ะ
เป็นชั่วโมงอ่ะ
เอาระวังไปได้ไหม
โอ้ เห็นเส้นทางแล้วชันเหลือเกิน
ต้องเร่งเลยนะลูกไก่เรา
เราเราขึ้นได้
ไงเราสติคราวนี้กดโปรมาเลยนะ
เอาหนึ่งสองฮึบ เอาเวรกรรม
ขึ้นไปนี่
นะบาสถอยมาก่อนแล้วก็
เรียกใหม่
เร่งใบใหม่ ถอยมาก่อนถอยมาก่อน อ่า พอพอพอแล้วก็ออกตัวทีเดียวยาวเลย
ตรงนั้นมันมีหลุม
ผ่านผ่านผ่านโค้งมาจอดก่อนนะครับโอ้ยเพิ่งตามนะครับผมนั่นนั่นน่าตีจอดก่อนนะ
อ่าอ่าถอยก่อนครับนะบาสถอยก่อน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 
ลวิทมีรถเบรกข้างบนลวิท
มันมันก็ตื่นเต้นตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอพักนี้
ลุ้นกันไง
ตรงนั้นตรงตรง
เราอยู่บนสะพาน
ช่วยไง
ช่วงนั้นมีหลุมอ่ะ
มันตื่น
เป็นใจเป็นใจ
นะบาสถอยมาก่อนถอยมาช่วงระดับระดับเรียบๆมาก่อน
ชีวิตที่เข้ามาแบบนี้
แล้วค่อยขึ้นเดินเดินขึ้นไปใหม่
มันตื่นเต้นแบบนี้หรือว่า
น้าดุยถอยมาหน่อยไหมน้าดุย
ว่าหน้าฝนอ่ะหน้าฝนช่วยดันตูด
ไม่ขึ้นล้อนี้อ่ะเขาให้ขึ้นล้อนี้ ให้ขึ้นทางนี้ทางที่เขาเดินอ่ะ
ไม่ไหวมันตื่นเต้นแบบนี้ไงใช่
เขาบอกให้ขึ้นทางที่เขาเดินนั่นน่ะ
เหรอ
เขาทำล้อทางไว้ให้นั่นน่ะ
เออมันไม่ขึ้น
เนี่ย ขึ้นบนนี้
มือข้างนู้นขึ้นได้ เออสบายอะไรวะขึ้นเรามีฝุ่นลื่นนะ
อืม ทางที่เขาเดินเขาทำหลับไว้ล้อเขารถขึ้นนั่นน่ะ
เออ
อ่า
เล่นไปเลยไอ้ยึกยักอยู่ไม่ขึ้นหรอกเนี่ยเนี่ย
เองขับไก่ขับให้เหรอ ไก่เอาให้ไว้ ไม่ได้ ได้ไหมไก่ได้ตลกด้วยเว้ยได้เว้ย ไม่ได้เว้ย
ไม่ได้ ว่ะ
ไม่ได้อ่ะ
ว้ายระวัง
เฮ้ย
ขึ้นใหม่
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
ส่งมันไม่มีแรงส่ง
ทำไมไม่มีแรงอ่ะเอ้ยระวัง
ของเรานะลูกไก่
ไม่หรอกเลี้ยวอยู่ ให้คนลงให้หมด
อ๋อ
อะไรหล่น โอ้ย ไก่เอ้ย
ต้องเอาคนลง อ๋อ มันหนักอย่างนี้นี่เอง
หนักคนนั้นเอง
ไอ้คนนั้น
หนักคนนั้นเอง
มันอ้วนละ
อันนั้นก็เชฟใหญ่เหลือเกิน ตัวไม่ใหญ่ละเชฟใหญ่เหลือเกิน
ไปกันได้
แล้วเราขึ้นตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ก็น่าจะได้
เออรถกระบะเก่าๆนั้นยังมาได้เลย
เออ
มันเดินทางนี้ไม่ได้เหรอลูก อ่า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 จันเดเอาก็ทำทางให้ขึ้นเท่ากับขึ้นโดยตรงแล้วใช่ไหมลูก จะใช่ อืมอืมอืมขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดินตามตูดไปเลย
แล้วลูกเขาขึ้นได้เหรอ
นะหนุนล้อซ้ายน่ะ
แล้วเราไปเราไปได้ไหม
จะได้มีทางให้เขาเดิน
เราวิ่งคาราเกะดีกว่า
เออถอยหลังมาก่อน
เอาขึ้นมาครับผมรอถ่ายรูปอยู่
อ๋อขึ้นทางตรง
ขึ้นไปต้องรอยืนนั่นแหละ หนีให้ทีแล้วกันน่ะขาน่ะ
เดี๋ยวไปทุกหินขึ้นท้ายรถไปด้วยดีกว่าเผื่อออกมาเป็นระยะระยะ
อืมตามมา
ขา
ขาเอ้ย
อ๋อไฟซิก
โอ้โหดูทางเห็นไหมเขาเจาะเขาทีละนิดทำทางเห็นไหมเขาก็แบบ
อ่า
อ่าพี่ต้นมะกอเห็นเห็นลายแล้วใช่ไหมครับ
นี้ เพิ่งจะมาทำนะเนี่ย อืม
เป็นเป็นชั่วโมง
เออ นี่ไง คนนั้นก็พูดไทยเก่งไม่ใช่ชัดแจ๋วไอ้คนนั้นน่ะนะเนี่ยก็ทำทางสำหรับไว้วิ่งรถนี่ไง
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่เดิน
ก็หนิงก็ผิดทางไม่ได้หรอก
เออ เนี่ยเนี่ย
เฉพาะโดยตรงว่า
ไอ้ข้างหน้ามันขับสี่มันก็ขึ้นได้ ลายคอนกรีตไอ้ลายนั่นน่ะลายปูนน่ะไอ้ลายธรรมดา
อ่า อ่า อ่า
แต่แต่คันหลังไอ้คันกีเดียบขับสองไงไม่ได้ขับสี่ไง
มันหัก อ๋อ
ขับสองรถไม่ใช่ขับสองเองนะ
ผม
อากินเนี้ยลูกกินเนี้ยลูกขับสองเนี่ยเอาอีกแล้ว
ผมไม่ชอบไปทางนี้บางทีอะ
วาย
ไอ้ป่ะ
ติดอีกแล้ว
สวยอะ
อีกแล้วไอ้ป่ะ
ไหวไหมวะ
มีโคพูดได้เนาะ
รถมันเล็กมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
มันต้องปล่อยละ มันต้องต้องใช้แรงส่ง
ระวังหล่น ระวังนะน่าน่ากลัวนะโถพลาดไปนะข้างล่างนั้นเลยนะลูก น่ากลัวนะน่ะโอ้ทาง
ขับขับรถไม่ค่อยเก่งอ่ะ
อ่า
เนี่ยขับรถรถบัสเนี่ยขับรถไม่ค่อยเก่ง
ไม่เก่งทำไมไม่ไปคันอื่นทำไมอาสารเข้าไปแล้วก็เราก็รถไฟข้างล่าง
ก็ ก็นึกว่าจะนึกไม่รู้ถึงไม่ถึงขั้นรู้ไม่รู้ว่ารถมันจะเป็นถนนมันเป็นอย่างนี้ไง
โอ้เนี่ยรถถนนเนี่ยพวกโอ้เนี่ยฝนตกมาไม่ได้นะพ่อ
ไม่ได้หรอกเขาก็บอกแล้วห้าม
อ่า เออ
เขาห้ามขึ้น
เนี่ยคนลงเห็นไหมนั่นน่ะไอ้คนเดินไปเลยมึงเลย
หายอ้วนเลยอ่ะ
ไอ้อ้วนเดินไปไหมวิ่งตามไปเถอะ
เดินขึ้น
แย่
เฮ้ยใครนั่งรถไปด้วยหรือวะ
โอ้ยอย่าไปจี้เขา
เดี๋ยวรถพี่แขกต้องขึ้นมาบนเนินก่อน
อ๋อ
เขาถ่ายให้ดูแล้ว
อืมเนี่ยถ่ายดู
รู้หมดแล้ว
ที่ถ่ายตอนขึ้นป่ะ
เลยว่า
เนี่ยถ่ายอยู่
ถ่ายไม่ถ่ายตอนที่ที่ที่ตะกุยอ่ะ
ถ่ายหมดอะถ่ายอยู่
ระวังนะลูกใจเย็นๆมันมีแต่ช่องนิดเดียวเอง
ไม่เดี๋ยวนะ
แล้วถ้ารถสวนมาทำไงวะเนี่ย
มันน่าจะ มันน่าจะตัดให้มันไฟกว่านี้เนี่ย
อืม
โอ้ทางฝนตกไม่ไม่ทันเลยเนี่ยฝนตกก็ออกไม่ได้อะ
ขาขาขาลง ขาลงไม่มีปัญหาหรอก
ฝนตกออกไม่ได้นะเนี่ยทางนี้ไม่เป็นไรแล้วทางนี้ลานกว้างแล้วนะ
รถเก๋งไม่กล้ามา
เออตาแดง
หนูได้มาไม่ได้หรอก
ตาแดงถึงนะจอดรถไง
รถเก๋งมาไม่ได้หรอก
รถก็มานะไม่ได้แล้วอะไรนะเอ่ออะไรวะ ไอ้ที่เป็นดาว.